โอ้ แข็งแรงขนาดโนหลานน้อยนี่ ไปตามเพิ่นขึ้นไปเลย บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งหาชมอยู่ไสบ่ได้อีกแล้ว
เอาไปกินบ่กินเลย
โอ้ สองไอ้น้องเพิ่นกำลังช่วยกัน เอาน้ำใส่เป้เนาะ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง เฮือนเพิ่นนี่ตั้งอยู่เทิงก้อนหินเลยเนาะ ทั้งแบกลูกทั้งแบกน้ำเนาะ โอ้นี่บ่เฮือนเพิ่น สบายดีสบายดีท่านผู้ชม พบกับเบาต่อยวิถีชนบทอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะถือว่าเช้าของวันที่10ธันวาตอนนี้เรายังอยู่ที่ หมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งหนึ่งเนาะถือว่าเป็นหมู่บ้านของชนเผ่าปะโกะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งทางด้านหลัง คือ ประชาชนเพิ่นกำลังลงมาตักน้ำหาบน้ำไปกิน ถือว่าเพิ่นใช้น้ำในลำห้วยหรือว่าน้ำเซนี้ ในการอาบแล้วก็ในการกินท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศยามเช้าๆประชาชนเพิ่นลงตักน้ำกันเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย บรรยากาศยามเช้าๆประชาชนเพิ่นลงมา ตักน้ำห้วยไปกินท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสายน้ำแห่งชีวิตเลยเนาะสายน้ำเส้นนี้ ทางเทิงนั้นจะเป็นวัง ถือว่าเป็น หมู่บ้านกลางหุบเขาอย่างแท้จริงเลยเนาะ หลานน้อยเพิ่นกำลังตักน้ำ บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งหาชมอยู่ไสบ่ได้อีกแล้ว มีแต่ในช่องวิถีชนบทเท่านั้นท่านผู้ชม ที่สามารถหามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ เราไปเบิ่งหลานน้อยเพิ่น ตักน้ำ นี่เต็มนี่แล้วเพิ่นก็สิแบกเมือได้นี่เนาะ นี่แล้วเพิ่นใส่น้ำมานะ หลานน้อยเพิ่นกำลัง ตักน้ำท่านผู้ชม เพิ่นเตรียมสิกลับแล้วนี่พุ่นนะ บางเด้อว่าเพิ่นสิแบกขึ้นบ่เนาะ ไปแล้วบัดนี้เนาะ เมื่อแล้วบัดนี้ท่านผู้ชม เพิ่นใช้วิธีการแบกแบบ คนสมัยก่อนเลยเนาะ แบกแบบนี้เลย ไปแล้วท่านผู้ชม เพิ่นเอาไปกินเลยบ่น้ำนี่ ถามเพิ่นว่าเอาไปกินบ่
เอาไปกินบ่กินเลย
โอ้ ได้ต้มอยู่บ่ ต้มก้อนบ่จังกินอ๋อ ใช่เนาะถือว่าเพิ่นยังต้มก่อนจังกินท่านผู้ชม แต่น้ำนี้สะอาดเพราะว่าน้ำไหลออกมาจากถึงภูผา มีน้ำไหลตลอดใสตลอดปี ถือว่าเป็นสายน้ำแห่งชีวิตเลยเนาะ ว่าช่วงนี้ หมู่บ้านเพิ่นกำลัง คึกคักเพราะว่าเพิ่นเตรียมจัดงานบุญ เพิ่นสิมีงานบุญนะอีก2-3มื้อข้างหน้านี้ เพิ่นก็เตรียมตำข้าวแล้วก็ ร่ายน้ำ ไว้ท่ารับแขกท่านผู้ชม
กินบุญเรื่อยไป เออบุญดูง่ายนะ เออ
ใกล้เพิ่นแล้วแล้วเนาะ
เตรียมซับแล้วก็แบบนี้เลย
เตรียมสิกลับแล้วเด้อครับ
那么早去了，那么这么是大嘛？
เอ้เพิ่นกลับแล้วท่านผู้ชม
要么是白了。
มีผู้เมือมีผู้มาเนาะ โอ้ ผู้ลงมาก็มีท่านผู้ชมผู้เมือก็มีผู้มาก็มีเนาะ เออ สองแม่ลูกเพิ่นมาตักน้ำเลย โอ้บรรยากาศคึกคักเพราะว่าเพิ่นเตรียมงานบุญเด้เนาะ โอ้ สองแม่ลูกได้นี่เนาะเพิ่นมาตักน้ำ บรรยากาศ คักหลายท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานสิ ถ่ายภาพบรรยากาศไว้ หลานน้อยกำลังตักน้ำนะท่านผู้ชม เพิ่นมาตักน้ำช่วยแม่เพิ่นยามเช้าๆ ตักน้ำแล้วเพิ่นก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอยู่นี่แล้วเพิ่นจึงได้ขึ้นเมือ อันนี้น้ำเซบ่เขาเอิ้นเฮ้ย เซหยัง โอ้ อันนี้คือน้ำเซละมังนะท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นว่าเซละมัง ไหลผ่านหลายเมืองเซละมังเนี่ยนะ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ คึกคืนขนาดเนาะ ทั้งแบกลูกทั้งแบกน้ำเนาะ แข็งแรงขนาดเนาะเอ้ยเพิ่นน่ะ แข็งแรงขนาด ไปแล้วเพิ่นเมื่อแล้วเนาะ สองไอ้น้องเพิ่นกำลังช่วยกัน เอาน้ำใส่เป้เนาะใส่เป้แล้วเพิ่นก็สิ แบกเป้เมื่อ ปึ๊บ เอ้าสิขึ้นบ่เนาะ โอ้ แข็งแรงขนาดโนหลานน้อยนี่ ไปตามเพิ่นขึ้นไปเลย และไปเฮือนเพิ่นพุ่นแหล้วเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศ
เพื่อนบ้านขึ้น
ทางหมู่บ้านแล้วจึงกลับลงมาใหม่อีกเนาะท่านผู้ชม
โอ้พี่น้อง พื้นกระบวนการบ้านเนาะเป็นเพื่อนเนาะ อันนี้คือตามไปเป็นเพื่อนเลยครับ เราจะทำกันว่าจะ เรื่องทางเตี้ยนะเดี๋ยวไปถ่ายกระบวนการบ้านเนาะ เพื่อนเนาะไปกระบวนการบ้านเขาก็ได้ เป็นทำให้เราลำเราก็ได้ เราไปหาไปก่อน
โอ้ สองเอ้ยน้องบ่พวกเจ้า ฮะ สองเอ้ยน้องบ่ <laughs> สองเอ้ยน้องเนาะ
เป็นทัน
ป้าผู้น้อยน้อยไปก่อนโห ทั้งแบกทั้งหิวเนาะคุณนะ
ไวขนาดพัฒนากัน
แล่นไวขนาด <laughs> ตามหลังน้องเพิ่นไปเลยท่านผู้ชม
ลองไปเบิ่งเนาะว่า เพื่อนของเจ้าอยู่แถวใดพี่น้องอยู่ใกล้บ่ อยู่ในหมู่บ้านนะมันก็อยู่แจสุดอยู่จังได๋
โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้วบ่นี่เฮือนเพิ่นน่ะ
ยังเลยพักผ่อนซื้อได้ยัง
ไปทางยากแท้บัด
ย่างไวกว่าเฮาอยู่เนาะ
โอ้ ยากไวกว่าเฮาผู้อัน บ่ได้แบกหยังอีกเนาะท่านผู้ชม น้องเพิ่น นี่เนาะ นี่เป็นบรรยากาศหมู่บ้านแหละ ตามหลังหลานน้อยมาเดี๋ยวจนฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว โอ้เฮือนเพิ่นอยู่นี่เนาะ หลังนี้ โอ้เบิ่งเพิ่นนึ่งข้าวบ่อยู่ถึง ขึ้นไปครับ
แม่มันนึ่งข้าวอยู่โอ้นอนเลย นอนเผา นอนเผาเลยจะเป็นลูกแต่เด็กแต่เช้าเลยจึงเผาได้นี่
น้องเพิ่นเอาน้ำมาเก็บไว้นี่เด้อ นี่เนาะบ่อนเพิ่นเก็บน้ำ
โอ้เปิดประตูนั่นเลย
เรียนกันไว้แบบนี้เลยน้ำกินเพิ่น
อันนี้น้ำใช้
แม่เพิ่นกำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวเช้าได้หยังกินน่ะถามเพิ่นน่ะเจ้า
ไม่กดจ้าดูได้ แม่รู้ไหม
อ่ะ
แม่รู้ไหมจ้า
เอาไป
เออ
อ่ะอ่ะ
บ่มีหยังวะมีแต่พักทางหลังตัวแล้ว
<laughs> บ่มีหยัง โอ
มันก็พักมันก็อัน
้
เออพักกูด
บ่มีหยังกินลวกผักกูดเนาะเพิ่นสินึ่งผักกูดกินเพิ่นว่าเนาะ นี่เพิ่นกำลังนึ่งข้าวยามเช้าๆเนาะบ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่มื้อนี้
เออปะบ่ได้อ่ะ พักกันไงได้
จำผักอาม
เออพัก
อันน่ะ
ไงตะยานะดิ
อ่า
ไงตะยาไงพักได้ตะยา
พักบ่
แม่นบ่ได้ไปใส่เกียมบุญบาน
บ่ได้ไปไสเกียมบุญแล้วบ่ได้ไปไสเนาะพักผ่อน
เออเกียมบุญบาน
ผู้ชั่วตะอุ่นบ้านผู้ชั่วน้ำรำนะ
เออไปหา
ตะอุ่นโนรา
เครื่องที่จะเฮ็ดบุญนี่แหละ
หาอาหารการกินบ่
แม่น
หน่อหวายหน่อซานนั่นมันยังแล้วเนาะ
แม่นสิ่งที่เขาเคยใช้ในงานบุญนี่แหละเขาไปหามันนี่
แม่เพิ่นนึ่งข้าวครับ ท่านผู้ชมหลังจากเบิ่งเพิ่น ตักน้ำอยู่ท่าน้ำแล้วเราก็มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเรือนท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง เรือนเพิ่นนี่ตั้งอยู่เทิงก้อนหินเลยเนาะ เพิ่นจะบ่ฝังดินเด้เสาเรือนเพิ่นน่ะ เพิ่นจะตั้งใส่ดินแบบนี้เนาะท่านผู้ชม เอาก้อนหินมาเรียงขึ้นแล้วก็เพิ่นก็นั่นเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านเรือนสลับกันไปเนาะเบิ่งเพิ่นตักน้ำแล้วก็มาเบิ่งบ้านเรือนเพิ่นนำ เดี๋ยวเราสิลง ท่าน้ำจุดที่สองที่เพิ่น เอาน้ำกิน ถือว่าบ้านนี้มีสองจุดที่เพิ่นตักน้ำเนาะ เพิ่นตักน้ำขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้เป็นท่าที่สองที่เพิ่นลงตักน้ำ เดี๋ยวเราสิตามน้องเพิ่น ขึ้นไปเฮือนเลยเฮือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่ที่เนาะ
แม่นน่าจะแม่นหลังนั้นแหละเบิ่ง บ่ได้ไกลเกินนะ
ตามหลังน้องเพิ่นไป
โอ้ เขามักใส่แต่อันนี้เนาะอยู่นี่เนาะหลายครอบครัวนี่
แม่นๆ
เขาเจ้าสานอันนี้ใส่
โอ้นี่บ่เฮือนเพิ่น
บ่แม่นติ
อ่า
จะใหม่ไปขึ้นมา
หลังใดเฮือนเพิ่นน่ะ
นี่หลังนี้แหละ
โอ้หลังนี้บ่
หลังข้างหน้านี่แหละ
นี่เนาะเฮือนน้องเพิ่น โอ้บรรยากาศยามเช้า คักสวยงามอีหลีหาเบิ่งหาชมยากอีหลีเนาะท่านผู้ชม
แดง มันขึ้นมาคืนเลยพี่น้องเป็นหมู่บ้าน
โอ้นี่บ่เฮือนเพิ่น
นี่แหละ
ใส่หัวบน
มืดตึบอยู่ไหนเนาะ
มืดตึบ เพิ่นมาเป็นไผอยู่นี่บ่เนี่ยโอ้ ตักน้ำกินบ่เอ้ย ตักน้ำกินเนาะท่านผู้ชม แล้วเนาะ เอ้ยเพิ่นตักน้ำกินท่านผู้ชม มายุมายะเนาะผู้เดียวนะ
เต็มมือเต็มอะไรนะ
เต็มมือเต็มหลัง
ลังเต็มมือเต็ม อนามัยอันนั้นหมอ
ท่านผู้ชมมา จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประชาชนเพิ่นลงมาเอาน้ำ กิน สังเกตตรงนี้ ถือว่ารวมๆแล้วน่าจะมีประมาณอยู่3จุดที่เพิ่นลงมาเอาน้ำใส่น้ำ ถือว่าน้ำบ่ลึกปานใดท่านผู้ชมน้ำตื้น ทางลุ่มเพิ่นก็มีคนมาตักน้ำอีกกัน มีอยู่ประมาณ3จุด บ่อนเพิ่นเอาน้ำ
ตำเลยก็ครกหนึ่งนี่เป็นครกที่สอง โอ้เขากำอย่างดีเลยพี่น้อง
ถือว่าเพิ่นเอื้อยเพิ่นตำเป็นชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วอยู่เนาะ เพิ่นตำข้าวก่ำเนี่ย เพิ่นตำไว้แล้วเพิ่นมาฟัดเทื่อเดียว เพิ่นตำรวมไว้นะ
เรายังบ่เห็นต้นผัดเนาะ
เรายังบ่เห็นตอนเอื้อยเพิ่นฟัดเลยเดี๋ยวสิ
เห็นแต่ตอนเราตำ
ถ่ายตอนเอื้อยเพิ่นฟัดนำเนาะท่านผู้ชม จนสะเทือนฮอดพื้นดินเรายืนอยู่
เออตุ่มตุ่ม
ตัวก็ตำเป็นบ่
เป็นในบ่แน่เลย
โอ้
<laughs> ทางเดี๋ยวนี้บ่ได้ตำดนเลยจะบ่เป็นแล้ว
ลูกชนเผ่าละละ
จะน้อย เขามันสิเหี่ยใส่ขี้ดินนั่น
โอ้ยคกกับเจ้าเลิกอันนี้ฮะบ่เฮียง่าย เบิ่งแม่ เลิกแท้
บ่คือโคกเทพุ่นเด้เนาะ
เออคกแถวพุ่นตื้นเลย สังเกตว่าคกเด็กน้อยต่ำเนี่ยมันจะเลิก
แม่นๆๆ
แถวพุ่นเนี่ยจนสวดเลย
แม่น อ้าวผู้เฒ่าก็สิกินอ้าวฮะให้ผู้เฒ่าแน่กินนี่ บำรุง
บำรุงกะเยี่ยว
เออมันเอี่ยวเลยบำรุงแล้วได้เอี่ยวเลย เอาผมสิผัดอาจารย์ได้บัดนี้เด้อ
โอ้นะออม
เออผัดเลยได้
ออมละทาย
อ้าวผัดเลย
ถ่ายไปเรืออีใหม่ถ่ายไปเรืออีใหม่
ฟัดแล้วได้บัดนี้เนาะตำแล้ว
ไปใช้น้ำเซ่บ่หั่น บ่ โอ้
ฟัดบ่เป็นก็บ่ได้กินอีกได้เนาะ
เออขัดบ่เป็นมันก็ลงดินหมดเลย
ลมมันไปทางนั้นเฮ้ย
มันมาทางเฮาบ่
อืม
เออ เราเลยขัดค่ายเด้
ถ่ายไปเรืออีเตอร์บางนัก
นี่แหละท่านผู้ชม วิถีชีวิตในยามแลงๆจากเขตชนบทเนาะทาง
อันนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าปะโกะเนาะบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชม
คนพี่น้องเพิ่นได้ ใช้ชีวิต
ไอ้
เอื้อยเพิ่นกำลัง
ตามคุ้นเคยเนาะทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นว่า
ฟัดข้าว
ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะแต่ว่า เพิ่นเคยใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอาจจำเป็นเนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ เพราะว่าทุกมื้อเราจะต้องได้ตำข้าวทุกมื้อเพราะว่าบ่มีไฟฟ้า
เป็นวิถีชีวิตที่จำเป็นเมื่อยแต่ก็ต้องทนท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านเพิ่นเนี่ยบ่มีไฟฟ้าเนาะ
ฟ้า บ่มีห้องสี
เมื่อยแต่ว่าก็ต้องทน
จะเป็นได้ เมืองต่ำเนาะเป็นหมู่บ้านที่ ค่อนข้างจะลึก ห่างจากตัวเมืองหลายกิโลก็เลย ไฟฟ้าก็มาบ่ฮอดเพิ่นว่าจำเป็นได้ใช้แรงงานตำเอาทุกๆปีนั่นแหละเพิ่นว่า ตั้งแต่ตื่นตาขึ้นมาก็เห็นอาชีพนี้แหละกับพ่อกับแม่ ก็จำเป็นท่านผู้ชม